สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แอนนาเผยภาพพิ้งกี้แตงโม นับว่าเป็นข่าวที่ทำเอาหลายคนต่างพากันเศร้าสะเทือนใจอยู่ก่อนหน้านี้หลังจากที่สาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือเสียชีวิตซึ่งนับว่าเป็นข่าวที่โด่งดังและกลายเป็นกระแสที่หลายคนต่างออกมาพูดถึงจนกระทั่งทางด้านของเพื่อนรักของแตงโมอย่างสาวพิ้งกี้สาวิกาที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับแตงโมมาตั้งแต่ยังเด็กถูกศาลอาญาไม่ให้ประกันตัวพิ้งกี้กับแม่หลอกร่วมลงทุน forex ทรี ดี เสียหายกว่า สองพัน ล้านบาทปัจจุบันพิ้งกี้คุณแม่รวมถึงพี่ชายและจำเลยอีกสิบเก้าคนได้ถูกคุมตัวเข้าเรือนจำซึ่งวงในเผยพิ้งกี้เตรียมยื่นประกันตัวครั้งที่สองแต่ก็ต้องรอผลต่อไปว่าออกมาในทิศทางไหนล่าสุดแอนนาได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงพิ้งกี้และแตงโมว่างานวันในภาพแอนนาเป็นคนเลือกดาราเลยเลือกโมกับพิ้งกี้ให้ไปนั่งคุยเรื่องราววันวานในวงการผ่านไปแปดเดือนใครจะคิดว่าเทปนั้นจะเป็นตำนานของทั้งคู่ที่จะได้ออกรายการคู่กันครั้งสุดท้ายในโลกนี้ไม่มีคำว่าแน่นอนเป็นที่มาของคำว่าไม่จากเป็นก็จากตายเข้าใจในสัจธรรมเลยแต่ยากต่อการทำใจ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ